ในโอกาสสำคัญนี้นะครับ ท่านพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลองค์กรที่มีความเป็นเลิศในการบริหารจัดการด้านการเงินการคลังประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ด้านการเบิกจ่ายรางวัลสำหรับจังหวัดนะครับ ระดับดีเลิศขอเสียงปรบมือให้กับจังหวัดชัยนาทครับ ระดับดีเด่น จังหวัดสุรินทร์ ระดับดี จังหวัดสระแก้ว